วันที่ 13 ตุลาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล วันนวมินทรมหาราช ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และทรงถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระสงฆ์ 89 รูป สวดพระพุทธมนต์ และถวายพระธรรมเทศนา ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะทรงหลั่งทักษิโณทก ถวายพระราชกุศล แด่พระบรมอัฐิ และพระอัฐิแห่งพระบรมวงศานุวงศ์ ด้วยพระราชสำนึกแน่นแฟ้นในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ดวงใจไทยทั้งชาติ